กลอนประเทศไทย 4.0
ฮะ
เขียนด้วยลายมือนายก
อ่านออกไหม
อ่านออกสิ
ต้องให้ผู้พันลิซ่ามาแกะไหม
<laughs> อาจจะต้องนะคะ
ไหน ขอดูหน่อยอ่านออกไหม
เนี่ยค่ะลายมือท่านนายก
อ๋อ อันนี้คือเริ่มแผ่นนี้คือเริ่มคำว่าไทยคือไทยด้วยใจรักแล้วก็มาต่อด้วยแผ่นนี้
ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะมีคนเอาดนตรีใส่เข้าไปเอาทำนองใส่เข้าไปนะคะ
ฮะ
ค่ะคำว่าไทยคือไทยด้วยใจรักรักร่วมใจพักต่อชาติศาสนาสถาบันคงอยู่คู่นานมาเป็นม่านฟ้าปกป้องล้วนผองไทยสัมผัสโอเคนะ
มีสัมผัสในด้วยนะ
เนื้อหาโอเคเนื้อหาได้เลยค่ะ
ฮะ
มาวันนี้สืบสานทำงานต่อแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่ช่วยแก้ไขให้ยั่งยืนตื่นเถิดสังคมไทยก้าวต่อไปอนาคตให้มั่นคงท่านนายกย้ำหลายครั้งแล้วนะว่าให้พวกเราร่วมกันเนี่ย
อืม อืม
เราลูกหลานช่วยสานสืบงานต่ออย่ารั้งรอขัดแย้งแกล้งเล่าขานทำวันนี้ดีกว่าปล่อยช้านานทำเพื่อบ้านเมืองเราให้เท่ากันทั้งเกษตรอุตสาหกรรมเศรษฐกิจเปลี่ยนชีวิตรายได้น้อยคอยส่งเสริมอันนี้ไม่ใช่ละ <laughs>
ทำไม
อันนี้มัน
ถูกแล้ว
ไม่ค่อยเข้ากันแล้วมั้ง
ก็โอเค
ทั้งเกษตรอุตสาหกรรมเศรษฐกิจเปลี่ยนชีวิตรายได้น้อยคอยส่งเสริมคนละน้อยร้อยท่อช่วยต่อเติมได้
ได้
เร่งส่งเสริมรายได้ให้มั่นคง พัฒนาคนการศึกษาพาไทยรุ่ง ล้วนต้องมุ่งตามประสงค์จำนงหมายไม่ใช่ละ
เฮ้ยโอเคนะ
มุ่งแล้วมันมาหมาย
ไม่อันนี้หมายกับวายสัมผัสต้องหมายกับวายรุ่งกับมุ่ง
อ๋อเหรอ สร้างสังคมปลอดภัยไม่วุ่นวายช่วยผ่อนคลายมีสุขทุกครอบครัว สิ่งสำคัญวันนี้คือกฎหมายไม่ท้าทายยึดถือเป็นพื้นฐานช่วยกันทำช่วยกันเริ่มเสริมยาวนานเป็นการงานผองไทยร้อยใจกันประชารัฐช่วยเสริมใช้เติมแต่งทุกหนแห่งกิจกรรมทำสร้างสรรค์ไทยเจริญด้วยไทยไปพร้อมกันทำความฝันต้องการให้เป็นจริง ต้องลดแรงเร่งขจัดความขัดแย้งลดระแวงไม่เชื่อมั่นลดระแวงและต้องเชื่อมั่นเพื่อวันหน้าสืบสานต่อโบราณนานเนามาให้ก้าวหน้าด้วยไทยใจมั่นคงสู่เศรษฐกิจ 4.0 จากมูลฐานทุกกิจการพัฒนาอย่าละหลงไหล ฐาน ต้องไหลหลงสิ สู่อาชีพ <laughs> สู้อาชีพสู้งานบ้านมั่นคง มุ่งจำนงปวงชน ทุกคนไทย
ใช่อันนี้ต้องไหลหลงมันจะได้มาสัมผัสกับคงและนง
คุณนี่ก็เก่งนะเนี่ยอ่ะโอเคอ่านจบแล้วถามว่านายกคนต่อไปชื่ออะไร
ไหน นี่ไงสู่ จบมุ่งจำนงปวงชนทุกคนไทยโปรดอย่าถามว่าจะเป็นนายกไหม อุ้ยผมพูดอะไรไป
ตอบอะไรก็ได้ยินเป็นดังนั้น
20 ครั้ง20
ถามกี่
คราตอบทุกวัน
ว่าจะไปรู้กันได้ยังไงเวลายังมาไม่ถึง
จะรู้กันอนาคตอีก2 ปีโอ้โหเป็นไง
แต่ดิฉันไปย้อนหลังแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายน 2015
ฮะ
ท่านก็ตอบว่าแล้วแต่ประชาชน มาวันนี้ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
แต่เดี๋ยวไอ้ท่อนสุดท้ายนั้นท่านไม่ได้เขียนนะครับ
อ่าฮะ
เมื่อกี้ท่านไม่ได้เขียนนะท่านก็บอกว่าแต่งกลอนนี้เพื่อสื่อสารกับประชาชนนะครับแล้วก็พูดแบบจะเรียกติดตลกหรือน้อยใจก็ได้นะ จะลองฟังดูไหมว่าท่านพูดว่าอะไร
ฟังสิคะ
ผมฝากบทกลอนของผมไว้หน่อยหนึ่งที่ไก่อูเขียนเร็วๆเมื่อกี้ในห้องประชุม มันไม่ได้โยงเอาโยงเป็นบทเขาเรียกบทหนึ่งคือ4บรรทัด เดี๋ยวจะหาว่าผมแต่งกลอนไม่เป็นอีกนะทั้งจริงแล้วมันต้อง4กับ4ไอ้ตรงนี้มาต่อตรงนี้ เข้าใจป่ะเป็นคำง่ายๆอ่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยและไทยแลนด์ 4.0 นะเหลืออีกทีก็ไปร้องลิเกละไม่รู้จะทำไมละ พอพูดก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วแต่งไปก่อนแล้ว อันนี้เอาไปก่อนแล้วกันแล้ววันหน้าเดี๋ยวให้ไก่อู ร้องลิเกเหมือนชายามิชัยก็ นะไม่งั้นไม่ค่อยฟังอ่ะ แล้วก็ขัดแย้งกันไปเรื่อยไงโอเคนะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
แซวเสไกอูเรื่องชัยยามิชัยเพราะอะไรไหมคะ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ดนตรีพระราชลานที่พระลานพระราชวังดุสิต
ฮะ ฮะ
มีชัยยามิชัย
ครับ
มีกุ้งสุธิราช
ครับ
มีแอนมิชัยอ่ะ
อืม
คนเต็มไปหมดเลย
อึดเลยใช่ไหม
โอ้โหกระทงหลงทางด้วยยอยศพระลอด้วย
ฮะ
คนเต็มมากๆนะคะแล้วก็ได้กราบสักการะพระบรมรูปทรงม้าด้วย
ครับ
เสไก่อูนี่ซุปเปอร์สตาร์ที่ฉันเห็นกับตาเลยนะ
ไปรำเหรอ
ใส่ ตอนรำไม่เห็นอาจจะรำก็ได้
อืม
แต่ตอนเห็นไม่ได้รำ
เหรอ
นะคะเอาเป็นว่าไม่เห็นก็ไม่พูดกันละกันที่เห็นคืออะไรรู้ไหม
ฮะ
ซูเปอร์สตาร์ใส่เครื่องแบบข้าราชการน่ะ
อืม
คนนี่มาขอถ่ายรูปนะ
ใคร
ก็คนใช่คนมาขอถ่ายรูปคนมาเที่ยวงานคือแกดาราคนหนึ่งนะท่านนายกรู้หรือเปล่า
เสไก่อูเหรอ อ๋อ ฮะ ฮะ
ว่าเสไก่อูเนี่ยเป็นดาราคนหนึ่งเลยแล้วเอาวันนั้นที่เอาชัยยามานะ work มากแสดงว่างานวันนั้นนะคงถึงหูนายกว่าคนตอบรับมากถึงบอกว่าอีกหน่อยเอาชัยยามาร้อง
ใช่ใช่ คือผมว่าท่านนายกเนี่ยนะ
อ๋อฮะ
ท่านถูกทางแล้วล่ะที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปติดต่อชัยยามิตรชัยลิเก
ค่ะ อืม
คืออย่างนี้ วันนี้เราจะก้าวไปสู่
ค่ะ
4.0 คนที่จะเป็นกำลังสำคัญ 4.0 คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ถ้าท่านนายกจะมาแต่งกร8เนี่ยแกคนพวกนี้ไม่ฟังเอางี้นอกจากชัยยาเอาไว้สื่อสารกับรุ่นดึกหน่อยละ
ดิฉันก็ไปนะวันนั้นอะ
รุ่นผู้ใหญ่หน่อย ไปติดต่อนี่ครับพี่ตูนบอดี้สแลม แต่งเพลงผมพูดจริงๆนะท่านนายกจะแต่งเป็นเนื้อกรอนจะแต่งอะไรก็ได้แล้วให้พี่ตูนร้องตูมเดียวครับ ท่านอยู่ในใจวัยรุ่นเลยจริงๆแล้วเอาอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งต้องพี่แอด
วัยรุ่นเต็มบ้านเลย ค่ะ
แต่ห้ามโฆษณาอะไรแดงๆของแกเข้าไปนะ
เอาไม่แล้วตอนนี้เขาโกอินเตอร์แล้วค่ะ
เขาจะไปทำเหล้าแล้ว
เขาโกอินเตอร์แล้ว
ไม่จริงๆคือผมว่าไหนๆเนี่ยเราปรับตัวตามสถานการณ์ดีกว่า
ลงไปหาชาวบ้านแทน
ท่านก็แต่งเนื้อเพลงเก่งเพราะดูจากเพลงที่เราจะทำตามสัญญาอะไร
ค่ะ
ลองดูครับเปลี่ยนวิธีนำเสนอให้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายลองดูผมว่าน่าจะ work
เลิกเอาทหารร้องใช่ไหม
เลิกแล้วนะเอาพี่ตูนน่ะตอนนี้พี่ตูนน่ะกำลังไอ้นั่นเลย
ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งที่500นะคะท่านนายกถูกถามว่าจะเป็นนายกต่อไปหรือเปล่านะคะ
ฮะ
นายกบอกว่าอย่ามากังวลกับผม ไปฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งที่501เนี่ยค่ะ
ผมฝาก
ค่ะ
อย่ามากังวลกับผมให้ผมจะอยู่หรือเปล่าอยู่ยังไง
ฟังเสียงท่านนายกเลย
หรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่ได้คิดตรงนี้นะ วันนี้ทำวันนี้ให้มันผ่านไปก่อนสถานการณ์มันจะเป็นตัวชี้ชัดออกมาเองว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทำยังไงต่อไปอนาคต เราก็ต้องคาดหวังในสิ่งที่มันดีสินะสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันทำได้มันทำสำเร็จ อย่าไปคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องไปทำโน่นทำนี่เวลานี้มันก็ทำให้สมาธิมันเสียผมคิดอย่างนั้นนะ วันหน้าก็อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละนะครับ เรื่องโพลก็ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ไม่สนับสนุนผมก็ขอบคุณเหมือนกันนะเพื่อเป็นการรับฟังความเห็นสองทาง
ค่ะ
ก็ ท่านนายกก็พูดเองนะครับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแหละโปรดอย่าถามว่าจะเป็นนายกไหม
อย่ามากังวลกับผมว่าผมจะอยู่ต่อหรือเปล่าหรือตั้งพรรคการเมืองหรือเปล่าแต่จะทำวันนี้ให้ผ่านไปก่อนสถานการณ์จะเป็นตัวชี้ชัด
<laughs> ครับ
ต่อไปเองแหละว่าเราควรจะทำยังไงในอนาคต
ครับแต่สถานการณ์หนึ่งซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะส่งผลต่อการเลือกตั้งตามโรดแมพนั่นก็คือเรื่องของ primary vote
ค่ะ
ก็มีนักข่าวไปถามเช่นกันเรื่องนี้ต้องถึงครูอังคณาต้องถึงท่านนายกรัฐมนตรีแน่นอนแต่ท่านนายกตอบสั้นนะ
ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยมันไปเกี่ยวกับกระบวนการที่จะทำตามรถแมพแล้วสื่อก็ไปบอกว่าตอนนี้มีความขัดแย้งกันทั้งกรรมการร่างทั้งส่วนสนช.ผมก็ถามแล้ว
อือฮึ
ทั้งสองฝ่ายก็บอกเปล่ามันเป็นแค่การเสนอความคิดเห็นในชั้นของรัฐสภาแค่นั้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลแต่ละฝ่ายก็ต้องไปหาวิธีว่าจะทำยังไงไม่ให้กระบวนการเลือกตั้งล่าช้านั่นก็คือท่านนายกตอบจบเลย
ค่ะ แต่
จบเลย
ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้รายละเอียดว่าจะเป็นยังไงคือเซียนเนี่ยแทบจะฟันธงแล้วแหละว่า primary vote จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย
น่าจะแท้งนะผมว่าน่าจะแท้ง
ค่ะ คือทั้งทุกพรรคการเมืองก็ไม่เอาและที่สำคัญคืออาจารย์มีชัยก็ไม่เอาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ไอ้กระบวนการก่อนจะไม่เอาเนี่ยแล้วตกลงว่าใครไปวางยาอะไรใครไว้กันแน่ <laughs> เมื่อวานนี้คุณสมชัยเนี่ยก่อนที่แกจะไม่ได้เป็นกกต.แกก็จัดหนักทุกวันนะ คือถ้าจะอ่านทุกวันนี่ข่าวแกประมาณ4 หน้าครึ่ง
มีทุกวันมีทุกวัน
เมื่อวานนี้แกก็สวนอีกบอกว่าที่หาว่ากกต.เนี่ยนะตอนที่ไปให้ความเห็นซึ่งก็พบว่าเป็นเลขากกต.นั่นแหละข้าราชการอะเป็นคนให้ความเห็น
<laughs> อ้าวไม่ใช่กกต.แบบเขตต่างๆเหรอ
ไม่ ตัวเลขาไปนะคะเป็นตัวแทนกกต.ไปแล้วก็บอกว่าก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าทำได้ ว่าคุณบอกเองว่าทำได้ตอนนั้นใครอะรับงานใครมาให้บอกว่าทำได้วางยาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
อาจารย์สมชัยบอกว่าไม่ใช่นะ ก็ถามเขาเขาก็ตอบอะว่าเขาทำได้ก็เพราะเขาทำได้อะนะคะ
นะครับคือจริงๆอ่ะอาจารย์สมชัยแกพูดอย่างนี้บอกว่า กกต.บอกว่าทำได้แต่การที่พรรคการเมืองออกมาประสานเสียงบอกว่าทำไม่ได้อย่างงุ้นอย่างเงี้ยนะเพราะพรรคการเมืองเนี่ยไม่อยากมีภาระ พรรคเล็กก็ต้องไปตั้งสาขาพรรคเล็กก็ต้องไปหาสมาชิกที่สำคัญที่สุดเงินมันเยอะที่จะต้องใช้ส่วนพรรคใหญ่ก็แน่นอนอะไรที่มันเป็นภาระที่ต้องทำเพิ่มเขาก็ไม่อยากทำอยู่แล้วในส่วนของกกต.เองอ่ะไม่ได้มีใบส่งใบสั่งอะไรหรอกกกต.บอกว่าทำได้ก็ทำได้เพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้ก็บอกอยากปฏิรูปการเมืองไม่ใช่เหรอการปฏิรูปการเมืองมันก็ต้องเจ็บกันบ้างไม่ใช่เหรอแล้วทำไมวันนี้คนที่เขียนรัฐธรรมนูญคือกรรมการร่างเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วรวมไปถึงออกกฎหมายลูกอย่างอาจารย์มีชัยถึงมาบอกว่าไม่ดีไม่ควรจะมี primary vote
เขาพูดอย่างนี้ด้วยนะคะคุณสมชัยเนี่ยบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำ primary vote เนี่ยนะคะ ระบบ primary vote พรรคการเมืองใหญ่ได้เปรียบอย่างที่ว่าและ primary vote เนี่ยจะทำให้อำนาจส่วนกลางหายไปจึงทำให้พรรคใหญ่ออกมาโวยวาย
ใช่
ผมเห็นว่าระบบนี้จะเป็นการลบคำปรามาส ที่ว่าพรรคเนี่ยส่งอสไฟฟ้าหรือคนขับรถลงสมัครยังไงก็ได้รับเลือกเพราะกระบวนการนี้จะทำให้ประชาชนเลือกทั้งคนทั้งพรรคแม้ว่าจะปฏิบัติการยากก็ต้องทำเพื่อให้กระบวนการปฏิรูปสำเร็จฟังดูอย่างนี้เหมือนกับว่าคุณสมชัยเห็นด้วยใช่ไหม
ก็ถูกแล้วคือกกต.เขาถึงบอกว่าทำได้ไงเขาถึงบอกว่าให้ไปทำไง
คนที่ไปตอบคำถามวันนั้นเนี่ยนะคะเป็นรองเลขาธิการกกต.ค่ะชื่อว่าคุณแสวงบุญมีไปชี้แจงแล้วก็คณะกรรมการร่างให้ตอบว่าสามารถทำได้ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญก็ตอบอย่างนั้นนะคะว่าทำได้ไม่ขัด แต่ทีนี้ ถามว่านักข่าวเมื่อวานไปจับประเด็นไหนเขาจับประเด็นว่า คุณสมชัยเนี่ยพูดกลับไปกลับมา
อ๋อ
เพราะว่าก่อนเข้าประชุมนายสมชัยให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้บอกว่ากกต.ไม่อยากให้มี primary vote
อ้าว
เพราะว่าเพิ่มขั้นตอนมีความยุ่งยากแต่พอหลังจากนั้นไปบอกว่าก็นี่ไง primary vote จะได้แก้ปัญหาเรื่องส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้
เอ๊ะแต่กกต.เขาพูดเองเนี่ยใช่ไหมที่อาจารย์มีชัยออกมาบอกว่ากกต.จะโยนหน้าที่ในการทำ primary vote ให้กับพรรคการเมือง
ค่ะ
แต่จะขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการแจกใบเหลืองใบแดงตั้งแต่ primary vote นี่หรือเปล่าที่คุณสมชัยเลยบอกว่าไม่อยากจะยุ่งหรอกมันมีความยุ่งยากก็เลยจะโยนให้พรรคการเมืองไง
ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ขอต่อล้อต่อเถียงสักนิดนึงที่บอกว่าทำได้ไม่ขัดรัฐธรรมนูญแต่พอถามรายละเอียดกลับตอบไม่ได้เนี่ยคุณสมชัยเขาย้อนอย่างนี้เขาบอกคำถามที่เจ้าหน้าที่ตอบไม่ได้ก็คือคำถามที่ว่าหากกกต.ยืนยันว่าทำได้แล้วมีปัญหากกต.จะรับผิดชอบหรือไม่ ปรากฏเมื่อวานนี้อาจารย์สมชัยนี่ก็ย้อนบอกว่าผมขอตอบแทนเพราะเป็นเรื่องของกกต.
ด้วยการถามกลับว่าและกรรมการร่างเนี่ยถ้ากกต.ใหม่7คนมาทำและไม่ได้ผลดีหรือผู้ตรวจการเลือกตั้งที่ถูกยุบเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
มาและงานมันล้มเหลวเนี่ยกรรมการร่างจะรับผิดชอบหรือไม่ อันนี้ก็
ผมว่าอย่าทำอะไรให้ประชาชนเขารู้สึกอีหลักอีเหลือมากไปกว่านี้เลยนะเอาไปอย่างนั้นก็
แต่ว่า จะมี primary vote หรือไม่มีก็ตามคนที่เขาเตรียมตัวการเลือกตั้งก็มีแล้วนะคะโดยการส่งสัญญาณลาออกจากการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาปฏิรูปค่ะ
ครับ
แล้วก็สนช.ด้วย
นะฮะ ก็ประมาณสัก30กว่าคน
30 คน
นายกอวยพรนะ ให้ไปดีมีสุข
ค่ะมีสุขด้วยเหรอฮะ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็คือท่านนายกก็ขอให้ไปประสบความสำเร็จทั้งหมดไม่กระทบรถแบบก็ต้องเรียกว่าไปดีมีสุขป่ะ ฮะ
ถ้าหากว่าคำอวยพรของท่านนายกประสบความสำเร็จเป็นจริงเนี่ยนะจะมีใครได้เป็นสสบ้าง
มีใคร
1คุณนิกรจำนงพรรคชาติไทย
อันนี้ค่อนข้างจะได้เป็นแน่ๆน่าจะอยู่ในบัญชีรายชื่อต้นๆแหละ
พัฒนา พรรคลูกท็อปนะคุณสมพงษ์สกวี
เอ้ยอันนี้ไม่แน่นะ
เพื่อไทยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันคนต่อไปชัดคนต่อไป
คุณสมพงษ์ก็ด้วยนะ
เหรอ
ฮะคุณสุชนชาลีเครือคุณดำรงพิเดชล่ะ
อันนี้เขามีพรรคของเขาเอง
พรรคอนุรักษ์ผืนป่าอะไรนั่นใช่ไหม
พรรคคนป่าอะไรนะพรรค
อนุรักษ์
ขอโทษพรรคทวงคืนผืนป่า
คุณชัยนี่อายุ90หรือยัง ชัยชิดชอบ
88แล้วมั้ง88 80 87 88
ถ้าเลือกตั้งอีก2ปีข้างหน้าก็จะเป็นสสในวัย90 ปีนะคะ
ฮะนะครับ
บิ๊กเยิ้ม
บิ๊กเยิ้มอดีตแม่ทัพภาค 2นะ
พลโท ธวัชชัยสมุทรสาคร แล้วก็ยังมีพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลสปท.สายการปกครองท้องถิ่นคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ด้วยนะ
ครับ อดีตปลัดกระทรวงการคลัง
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปเล่นการเมืองกันหมดนะคะอย่างคุณสุวัจน์จิราพันธ์เนี่ยยื่นใบลาออกโดยเหตุผลว่าวันที่2กรกฎาคมจะต้องไปเป็นทูตที่ตุรกีค่ะ
นะครับ อันนี้ต้องขอชี้แจงนิดหนึ่งเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอีกนะครับเรา จะมีงานพระราชพิธีสำคัญในเดือนตุลาคม
ค่ะ
รัฐบาลก็ออกมาพูดหลายครั้งอาจารย์วิษณุเครืองามก็ออกมาย้ำแล้วย้ำอีกว่าณขณะนี้ ประเทศไทยจะมีวันหยุดเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นคือวันที่ 26 ตุลาคม 2560 ยังไม่มีการขยายวันหยุดไปเป็นวันอื่นแต่อย่างใด
ค่ะ อือฮึ
เมื่อวานนี้มีข่าวลือทั้ง Facebook และ LINE อีกแล้ว
ค่ะ
ว่าจะหยุด 5 วันก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
โอ้โห
ประเทศไทยยังคงมีวันหยุด ตามมติของคณะรัฐมนตรีเพียงแค่วันเดียวก็คือวันที่ 26 ตุลาคมเท่านั้นนะฮะ
26 ตุลาคม 2560 ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้เป็นวันหยุดราชการเพียงวันเดียวค่ะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณวิทยาแก้วภารไดยที่ออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายตำแหน่งในแวดวงตำรวจจริงๆแล้วไม่ออกมาก็มีคนรู้อยู่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสนอให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา 44 ยกเลิกโผนี้ไปเลยยกเลิกการแต่งตั้งรอบนี้ไปนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับบอกว่าคงไม่ได้ เอางี้ไปสอบสวนดีกว่าว่าโผการแต่งตั้งครั้งนี้ตำแหน่งไหนบ้างที่มีการซื้อขาย
อือฮึ
ตำแหน่งไหนบ้างที่มีความผิด ไปว่ากันเป็นกรณีไป
ค่ะ
ถ้าให้ยกเลิกทั้งหมดมันก็ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นอีกเป็นพันๆคนนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกแล้วก็บอกด้วยว่าตัวของท่านน่ะให้ความสำคัญกับการปฏิรูปตำรวจอยู่แล้วย้ำนักย้ำหนาในที่ประชุมครม.ไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจที่ผ่านมาก็มีการพิจารณาของคณะกรรมการภายในและรัฐบาลต้องจัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจอยู่แล้ววันนี้ก็ได้รายชื่อแล้วแต่ยังเปิดเผยไม่ได้รายชื่อทั้งหมดอยู่ที่ฝ่ายกฎหมายและถึงยังไงก็ตามยึดตามกฎหมายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นะ
เรื่องของสถานการณ์การค้ามนุษย์เนี่ยนะคะตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเขาก็รับน้องด้วยการเรื่องอะไรประมงใช่ไหมคะประมงผิดกฎหมายแล้วก็มาเรื่องของพวกสถานบริการต่างๆเนี่ยรัฐบาลทำเต็มที่ไงก็แล้วแต่3ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าเมื่อวานนี้สหรัฐเปิดเผยรายงานการค้ามนุษย์ประจำปี
ครับ
2560
ฮะ
เขายังคงไทยไว้ที่อันดับเดิมอะค่ะ ก็คือ tier 2เฝ้าระวัง
ฮะ
ไหนนะ tier 2 เฝ้า
tier 2
ระวัง
watch list นี่ไงปี
ก็
59 ปี 58 เรา tier 3 เลื่อนมาเป็น tier 2 watch list แล้วก็ปีนี้ก็ยังเป็น tier 2 watch list อยู่
tier 3แย่มากนะคะ
tier 3คือต่ำสุดแล้ว
tier 2ก็ไม่ดีเขาบอกว่าก็เห็นนะว่าพยายาม แต่มันก็ยังไม่ดีในระดับที่ในระดับมาตรฐานต่ำอ่ะ
ฮะ
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีแหละ
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยรายงานการค้ามนุษย์นะคะอย่างที่บอกว่าอยู่ในระดับเฝ้าระวัง tier 2แม้ไทยยังไม่ถึงมาตรฐานขั้นต่ำในการปราบปรามการค้ามนุษย์ แต่ไทยเองก็ได้แสดงความพยายามอย่างเห็นได้ชัดในการแก้ปัญหาดังกล่าว รัฐบาลไทยพยายามแก้ไขปัญหาหลายอย่างเช่นการอนุมัตินโยบายเปิดทางให้มีการจ้างต่างชาติในการเป็นล่ามเพื่อช่วยเหลือแรงงานต่างชาติและยังมีการออกแนวทางใหม่ๆเพื่อยกระดับกระบวนการหาเหยื่อค้ามนุษย์ ส่งผลให้มีรายงานการปราบปรามการสอบสวนและการตั้งข้อหาธุรกิจที่ละเมิดแรงงานในส่วนภาคประมงค่ะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยยังไม่เพิ่มความพยายามในการจัดการค้ามนุษย์ไปมากกว่าในรายงานฉบับที่แล้ว
อืม
โดยแม้จะมีการเพิ่มการสอบสวนบังคับใช้แรงงานแต่การสอบสวนในด้านการค้ามนุษย์ยังคงต่ำเมื่อเทียบกับปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลให้ไทยยังอยู่ในระดับ tier 2เฝ้าระวังค่ะนี่คือกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเขาเขียนอย่างนี้นะคะนี่ทางไทยว่ายังไง
อืม
ไทยบอกว่าอย่างนี้เรายืนยันความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการต่อต้านการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง
ฮะ
อันหนึ่งการที่สหรัฐ คงให้ประเทศไทยอยู่ในฐานะเนี้ย ไม่สะท้อนและไม่สอดคล้องกับความพยายามอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
ครับ
รวมทั้งความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ที่ทางการไทยได้สร้างขึ้นในปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบการดำเนินคดีกับผู้ทำผิดและเจ้าหน้าที่ผู้ทุจริตการป้องกันผู้ที่อาจตกเป็นเหยื่อการคุ้มครองเหยื่อและพยานและการสร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆทั้งในนอกและนอกประเทศด้วย ทั้งนี้รายงานในปีนี้ได้ลดจีนลงจากระดับ tier 2เฝ้าระวังไปอยู่อันดับ tier 3ค่ะ
อืม
เนื่องจากจีนไม่มีความพยายามมากพอในการจัดการปัญหาการค้ามนุษย์และยังมีการบังคับใช้แรงงานโดยเฉพาะชาวอุยกูร์ในซินเจียงด้วยค่ะ
ครับ นะฮะอ่ะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับสังเกตเลย
คุณ คะ
ประเทศที่โดนขึ้นอันดับเนี่ยส่วนใหญ่นะ
หัวแข็งใช่ไหม
คือไม่ยอมอ่ะ ผมถามคำนะ
เสื้อวุฒิจะหายไหม
คุณเชื่อเหรอว่าสหรัฐอเมริกาคุณเชื่อเหรอว่าอังกฤษใกล้ๆบ้านเรานี่แหละสิงคโปร์ ไม่มีการค้ามนุษย์ ผมก็เห็นมีข่าวทารุณแรงงานที่เข้าไปทำงานในประเทศต่างๆเหล่านี้ประจำฆ่าเขาตายก็มี ไม่ให้เขากินข้าวกินน้ำขังเขาไว้ในห้องก็มี
เดี๋ยวตอบคำถามฉันก่อนซื้ออาวุธจะหายไหม
ขายถูกก็ซื้อ
อาการเนี้ย แก้ด้วยการซื้ออาวุธได้ไหม
โอ้โหถ้าหายรับรองว่าสมมุตินะเซ็นเช็คซื้อของปั๊บเงียบเลยเทียอะไรไม่สนน่ะ
หายใช่ไหม
กลายเป็นเท้าเถี่ยแทนนะอ่ะ
อธิบายนี่หน่อย <coughs> หอเนี่ยหอตกลงว่ายังไงเงินใคร
คืออย่างนี้ครับมีข่าวออกมาตามหน้าสื่อเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยที่ไปเน้นว่าครม.อนุมัติให้สร้างหอชมเมืองบริเวณคลองสานเอาพูดง่ายๆข้างๆกับอภิมหาโคตระห้างใหม่ที่ชื่อว่าไอคอนสยามกันละกัน
อือฮึ ค่ะ
อยู่ตรงบริเวณถนนเจริญนคร เกือบจะถึงสำนักงานเขตคลองสาน
ฝั่งธนบุรี
ฝั่งธน ซึ่งหอชมเมืองแห่งนี้เนี่ยตามที่พูดออกมาเนี่ยบอกว่างบประมาณ 7,600 ล้านบาทโดยไม่ต้องประมูลเพราะเกรงว่าล่าช้า
อือฮึ
เท่านั้นแหละครับพอสื่อลงตามนี้บางสื่อก็ตัดมาแค่นี้จริงๆ
อือฮึ
แน่นอนเข้าทางคน ที่จ้องอยู่แล้วบอกโอ๊ยโกงอีกแล้วทำไมไม่ต้องประมูล ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพื้นที่ที่ใช้เนี่ยเป็นพื้นที่ของที่ราชพัสดุ
ที่หลวง
ที่หลวง เอกชนเนี่ยไปขอเช่า30 ปี
ค่ะ
เพื่อที่จะทำหอชมเมือง โดยที่เงื่อนไขการเช่าเงื่อนไขในการอะไรเขาก็ระบุเอาไว้เรียบร้อย
ค่ะ
รายได้ที่ได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่มีรายได้จะห้ามนำไปใช้ในนามเอกชนเด็ดขาด
ค่ะ
จะต้องนำไปบริจาคให้สาธารณกุศล แล้วหอชมเมืองแห่งนี้ชั้นบนสุดจะเป็นหอเกียรติยศของในหลวงนะครับ
ค่ะ
พูดตรงๆเลยคือเอกชนที่ทำห้างเนี้ย เขาเห็นว่าน่าจะมีการเกื้อหนุนในโครงการว่าต้องมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่คือเอามาช่วยในการให้คนมาเที่ยวแล้วก็มาชมห้างด้วยมาชมหอด้วยทางการก็เห็นว่า
อือฮึ ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เอกชนรายนี้ก็คงไม่มีใครมาทำหรอก
ศักยภาพไม่ถึง
ไม่มีศักยภาพถึง มูลค่าหอเนี่ยจริงๆแล้ว 4,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ไม่ใช่ 7,600 ล้าน
ค่ะ
7,600 ล้านที่ว่าเนี่ยมันรวมไปถึงการที่เอกชนเขาจะขอต่อรถไฟฟ้ามาเองจากสถานีกรุงธนบุรีแล้วทำในลักษณะโมโนเรลชื่อรถไฟฟ้าสายสีทองเขาออกตังเองนะอีก
อือฮึ
2,000 กว่าล้านนะรวมกันแล้วก็ประมาณ
อือฮึ
7,000 ไง
อือฮึ
เพื่อจะขนคนมาโครงการของเขา
อือฮึ
ทีนี้มันเป็นโครงการที่เข้าข่ายการร่วมทุนเพราะรัฐเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินแล้วตัวโครงการมันเกิน1,000 ล้านบาทก็ต้องให้ครม.อนุมัติ เรื่องเนี่ยมันตั้งแต่13 ธันวาคมปีที่แล้ว พอครม.มีมติอนุมัติ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ ตามที่คณะกรรมการเขาเขียนมาว่าไม่ต้องประมูลเพราะเอกชนเป็นคนจ่ายเงินเอกชนเป็นคนสร้างเอกชนจะไปให้ใครสร้างก็ได้
โทษนะคะแล้วเงิน 4,000 ล้านในการสร้างหอเนี่ยเป็นเงินของใครคะ
เอกชนครับ
แล้ว ไม่ทราบเดือดร้อนอะไรคะ
ก็นี่ไงก็กลายเป็นว่าเอาไปบอกว่ารัฐจะอนุมัติเงิน 7,000 กว่าล้านโดยไม่ต้องมีการประมูลโดยไม่ต้องนู่นต้องนี่เปล่าครับเงินทั้งหมดนี้เป็นของเอกชน
พื้นที่นี้ทั้งหมดกี่ไร่
พื้นที่ที่จะสร้างหอชมเมืองเนี่ย
ทั้งหมดในพื้นที่นั้น
อ๋อ โอ้ยคุณจะว่าพื้นที่เฉพาะหอชมเมืองนี่มัน
เฉพาะโครงการนี้
เดี๋ยวโครงการอะไรโครงการหอชมเมืองนี่ไม่ใหญ่เล็กนิดเดียวอยู่ติดน้ำเป็นพื้นที่แต่ก่อนเขาบอกเป็นของตำรวจด้วยซ้ำแต่ว่าโอนไปเป็นที่ราชพัสดุ
โครงการที่จะมีหออะค่ะ ค่ะ เขาขอใช้พื้นที่นี้
ถูก
แล้วสร้างหอลงทุนเอง
ใช่
4,000 ล้าน
แล้วรายได้ที่ได้
ให้รัฐหมด
ให้องค์การสาธารณกุศลหมด
แล้วยอดของหอเป็นหอเฉลิมพระเกียรติ
ถูกชั้นบนสุดชั้นบนสุด
ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วลงทุนสร้างรถไฟสายสีทองไปที่หอนี้เอง
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินลงทุนของรัฐเลยเพียงแต่รัฐเนี่ย
ครับ ต้องอนุมัติ
อนุมัติในการสร้างและอนุมัติโดยที่ราชพัสดุให้เขาเช่าพื้นที่ที่ราชพัสดุผืนนี้เท่านั้นเอง
ในการ ใช่ ใช่ ฮะ ครับคืออันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้เอกชนนะต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องสื่อให้รู้เรื่องก่อนว่า
ข้อเท็จจริงคืออะไร
รัฐไม่ได้ไปเกี่ยวข้องในการหาผู้ประมูลหาการก่อสร้างหาอะไรทั้งหมดเอกชนจะไปกู้เงินมาเอง เมื่อไหร่ที่มีกำไรเขาก็ต้องเอากลับมาในองค์การสาธารณกุศลรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ค่ะ
รัฐให้เช่าที่เฉย
จริงๆแล้วคนไทยฉลาดนะคะแล้วคนไทยเองช่วงหลังเนี่ยท่องเที่ยวเยอะเนื่องมาจากว่าค่าตั๋วมันไม่ได้แพงอะไร
ๆอืม ฮะ
ไปญี่ปุ่นคุณก็ไปเสียเงินขึ้นไปบนหอพวกเนี้ย ทุกเมืองถูกไหมคะ
เซี่ยงไฮ้ไงเซี่ยงไฮ้ไงหอใหญ่ไอหอไข่มุกอะไรอ่ะ
เซี่ยงไฮ้คุณก็ไปไอ้ 101 อะไรนั่นน่ะก็ไป
อันนั้นไต้หวัน
ไต้หวันไต้หวันก็ไป เซี่ยงไฮ้ก็ไปญี่ปุ่นคุณก็ไป
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ไปไหนอีกอะแม้กระทั่งอิหร่านเนี่ย
ฮะ
ก็ยังต้องไปเสียเงินขึ้นไปบนหอคอยตรงนี้เลยค่ะ
อืม อืมนะฮะ
ทุกที่มันเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ
เราเนี่ยไม่เคยมีแลนด์มาร์คอย่างนี้เรามีก็เฉพาะตึกใบหยกสมัยก่อนที่เขาต้องการสร้างเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ อืม อืม
นะคะแต่มันก็เป็นร้านอาหารเป็นอะไรไปไม่ใช่ หอเฉลิมพระเกียรติแบบนี้ก็เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ
ครับ ส่วนหลังจากสร้างแล้วคุณจะไปหรือไม่ไปแล้วแต่คุณครับเพราะว่าเขาเก็บค่าเข้าแพงพอสมควรแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นไป 4,000 ล้านเนี่ยนะคะทุกชั้นเนี่ย มันมี
มีขายของอ่ะ
ธุรกิจทั้งนั้นเหรอคะ
<laughs> นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมายังมีอีกเรื่องหลายราวมากมายที่จะเจอกันครับ
ค่ะ